ซ้ำซุกยาไอซ์กัญชาตำรวจรวบตัวคาด่านสระแก้วอ้างเสพเพราะเครียดเสียพนัน นัดโต้เปล่าควงสาวดูหนังแจงรับส่งพีคแค่แสดงน้ำใจยันไม่เคยนอกใจแอร์สตรอเบอรี่ เวสลีย์ สไนป์แท็กทีมดอนชีเดลและริชาร์ดเกียร์ประชันบทบาทสุดเข้มข้นในผลงานหนังเรื่องใหม่ Brooklyn's Finest
Problem with the deal. Oh, no, no, ain't no problem.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่า มาพบกันสดๆ เป็นประจำทุกวันในช่วงเที่ยงกับการรายงานข่าวบันเทิงนะคะ
ครับผม
มาข่าวแรกเป็นข่าวช็อก ช็อกเพราะว่าอะไร
อีกแล้ว
ช็อกเพราะไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะสำหรับคุณนกเชิญยิ้มนะคะ
อีกแล้ว
ก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะหนึ่งทุ่มตรงก็สำหรับเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจจังหวัดสระแก้วนะคะ ได้มีการจับกุมตัวคุณวนิดาแสนสุขหรือว่าคุณนกเชิญยิ้มนั่นเองในข้อหาที่ซุกซ่อนนะคะ ยาเสพติดนะคะชนิดยาไอซ์อันนี้ด้วยความตั้งใจเลยล่ะ เพราะว่าตรวจเจอโอ้โหมีหลายจุดมากที่ซ่อนไว้
สลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน
นะคะ ถูกต้องค่ะงานนี้นะคะ เดี๋ยวเราคงต้องไปติดตามรายละเอียดของข่าวแต่ที่แน่ๆค่ะ ตอนนี้พนักงานสอบสวนนะคะ ตั้งข้อหาค้ายาเสพติดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ให้ประกันตัวด้วยนะคะ
ซึ่งประเด็นนะครับมันอยู่ที่ว่ากรกฎาคมปีที่แล้ว
อืม อืม
ก็โดนข้อหานี้เหมือนกันเรื่องยาเสพติดมาแล้วนะครับซึ่ง
ใช่ ค่ะ
สำหรับคดีความในปีที่แล้วเนี่ยมันอยู่ในระหว่างการรอลงอาญาสองปีส่วนคราวนี้จะเป็นไงไปดูกันครับ
ตลกหญิงนกวนิดาถูกรวบตัวคาด่านตรวจชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอคลองลึกจังหวัดสระแก้วเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ระหว่างเดินทางข้ามจากปอยเปตมายังฝั่งไทย หลังตรวจค้นพบมียาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวน้ำหนัก ศูนย์จุดห้าหก กรัมนะคะ บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใส อยู่ในกระเป๋าผ้าขนาดเล็ก แล้วก็ยังซุกซ่อนอยู่ในหน้าอกภายในยกทรงด้านซ้ายด้วยค่ะ รวมไปถึงกัญชาอบแห้ง น้ำหนัก ศูนย์จุดห้าแปด กรัม บรรจุ